5 4 3 2 1 action ไป
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมบังเอียดเซียนว่าว เอ้า เห็นไหม FC ว่าวอะไร ว่าวอะไรนี่ว่าวอะไรทุกคน เดี๋ยวเงียจะทำเสียงให้ฟัง อ้าวอะไรของมัดว่าวอะไร
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
ตรงหน่อยเฮลิคอปเตอร์แรงมัด
ไม่เครื่องบินเลย
เครื่องบิน
ไม่มันมาใส่เพลงเองนี่
เอเชียโดของมันนั้น I love you I love you อ้าว วันนี้เรามาจะ PK กันโดยการแข่งว่าของใครขึ้นหน่อยว่าเอาเลยของหมัดนี้ประมาณ1.8 เมตรของมึงเห็นนี้ประมาณ1.5 เมตรนะ
เอาแล้วบังเอียดว่าของใครขึ้นหน่อยกว่า
เอาก็ต้องเป็นว่านกยูงสิเอา
แล้วว่านกยูงของใคร
ของมาด แล้วเครื่องบินอ่ะ
ของมาด
อ้าวแล้วว่าใครขึ้นหน่อยกว่าของมาดอ้าว ฉะนั้นถ้าอยากดูคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งอะไรตุ้งกระดิ่งถ้าอยากเห็นว่านกยูงมาเลยช่องบังเอียดถ้าอยากเห็นว่าวเครื่องบินไปเลยช่องบังมาดพอบังเอียด
หล่อมาก
สวยจัดกันเลยทุกคนจ้าละเก้ามา
ไปเนี่ย
เอาทุกคนเดี๋ยวเราก็เปิดคลิปไปแล้วนะทุกคนแล้วก็ว่าวของบังมาดเครื่องบินนี่นะนี่นะ นี่นะ นี่คือว่าวเครื่องบินนะเอามาดเอานี่ว่านกยูง
ช่วยบังเอียดดู
เอาตั้งเอาตายมาดเอา ยังมาเดียว เอา ยังมัดเอามาว่าหน้าปกได้ เอาถ่ายเกือกด้วยเอา
โอ้เกือกร้อยแล้ว
ติดบังพริกออกมา
เกือกร้อยแล้วนะ
เอาเกือกอ่ะเดี๋ยวอะไรเรื่องเกือกก่อน
ใครชื่อให้เราเกียรติ
อ้าวสปอนเซอร์เก้า
โอ้เดียว
พี่เก๋พี่เก๋อ้าว ไม่ใช่เก๋นาโพนะคุณอันนี้เก๋ขายเกือกมือสองไหมเก๋ขายของมัน
ใช่ใช่
มือสองแต่ว่าเลย FC เอาเลยนี่ ว้าวมาได้นะถ่ายมาถ่าย ว้าว ว้าวโอ้สปริงดี FC เอาเลยโอ้ย รอไว้ก่อน
ของมันก็มีพี่
ใครสนใจนะรองเท้ามือสองนะไปหลัดนัดวันไหนก็ได้ พี่เก๋จะนั่งอยู่บนรถตู้สีน้ำตาล นะครับ
มัน
แล้วก็ปิดรถไม่เปิดนะครับเพราะว่าเก๋ไม่ขายอ้าว ถ้าเก๋ขายตักซื้อได้บอกว่ามาจาก FC บังเอียด เก๋จะลดให้จาก50เป็น60ด้วยฉะนั้น EP นี้ก็ เครื่องบินนกยูงเครื่องบินจ้องมาดนกยูงจ้องบังเอียด ตามมาเลยแล้วจะมาขึ้นของบังเอียดก่อน เพราะเชือกยังกี่คนนั่งมัด
กดเดียว
สวยมามัด
ไป
เอาเชือก
เอา อะไรมึงเนี่ยหอบ
ไปมาเลยวัวเดี๋ยววัว หอบจริงมาเลย นี่นะจะเป็นเรื่องให้ทีเดียวสองคนเลยนะ อ้าว อ้าวนี่เราไว้เข้าป่าใช่ไหม
มัน
เขาบอกว่าเห็น FC เม้นมาว่าให้เราเข้าป่าสัก3 คืน 2 วัน
ได้พี่แล้ว
อ้าวเราก็ทำได้ FC เออเอา
คนแรกทักแสนเลย
ฮะ
คนดูทักเบิร์นสองเบิร์นทักแสนเลยคนนั้น
สักล้านตา ผมเปิดเป็นล้านมา
ล้าน จับไป
เอาแลมที่
ไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้นล้านเลยขึ้นฟิตเลย
เอา นี่นะนี่นะโอ้คงมาสวยจริงแต่ว่าอ๋ออยู่ปลาฉลามเลยพี่เออ
อยู่โลมาเลยทุกคน
เออใช่เลยมานะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
ทุกคนก็สงสัยแล้วว่าเครื่องบินอะไรอย่างบัดนี้ว่าเครื่องบินลงมานี่แหละ
มันจะขึ้นรอยวะนะ แลนูแลแองโกนแล้วนี่นกยูงกันทีนี่งั้น แต่เขาเงียดแลมนกยาง <laughs> อะไรหอนไปไหนมาแล้วมาเดี๋ยวยังอันเดียว
ตัวแกมันพลาด
อ๋อมันปัดโคน
คน มัน
อ้าวรอใส่
ตัวมันเหยียดมันหลายปีแล้วปีที่แล้วนู่น
เอาไปเอารอใส่เอา เอาพลิกถ่ายดีกว่าเอา
เรื่องมันเหยียดเอาก่อน
เอาพลิกถ่ายว่าเอา มั่นใจในฝีมือพลิก
โอ้ยตามมันเหยียดไปเลย
ไม่เป็นไรเอา มาลูกมาโอ้ว้าวมันดีดมาไป
ไอ้ของมันของพี่กุมมาทำเลย
ไม่ต้องกูมของมาดไม่ยังถ่าย
ไม่รู้อะ
ไม่ถ่ายก่อน
ก่อน ตั้งไว้ไปมาดไป
เหน็บเอวไว้ก่อนของหมัดเหน็บเอวไว้ก่อนพี่เหน็บเอววงพี่กันไหนไว้
เหน็บเอวไว้ก่อน เดี๋ยวไว้เอาเลย
ไม่ว่าหมัดนั่นจะเหยียบมัน
อ๋อไม่
<laughs> เดี๋ยวมันได้ขึ้น
อ๋อของ มากลัวจ้อย FC อ๋อ
โอ้
ของพลิกถ่ายมา เอาไปมา
เหยียบไปนู่นเลย
ฮะ
ไปนู่นเลย
ไปมาไปไป ไปมาไปไปไป
เหยียบไปนู่น จังหวัดพาไปเลยเราบางเยียนเลยไป
เรียบร้อย
พลิกมานี่เร็ว มาไงตายเองวะ เดี๋ยวพลิกตายไม่ทันมาเด้อ เงียบรอบเร็ว กับจุน มาเอา มาพร้อมยัง เอานี้พอมาเนาะ4 3 2 1 action ไป เองไม่ดังมึงมาด เอาลูกเอาเอาลูกเอาเอา ขึ้นร้อยมาเด้อ ขึ้นร้อยมาดนกยูง เอา โอ้ ร้อย ถ่ายกันหลังเรามาถ่ายกันหลังเรา มึงมาด มึงมาด ยังงูเห่ากันมึงมาเดินแถวนี้ บึงมาดเองไม่ดัง ดังตอนลงอยู่ มึงหมัดวิ่งนะ นี่ไม่ตาย ให้หาเรื่องให้หมัดห่อแป๊บเดียว มา ได้เดียวพอหมัด ไม่ใช่ด้านพอ ถ่ายเอาไว้นู่นนี่หมัดเอาข้างหลังนี่ มันไม่ขึ้นเนาะเดี๋ยวเนาะ โรยได้ไม่ติดอยู่ไกล เดี๋ยวมาเดี๋ยว หนึ่งสองสาม โอ้ โอ้ อ้าวมาด อ๋อว่าองเงียดปังหมดมาด ไม่ใช่มันเบาหัวมัน
อ้าวคอหักแล้ว
เอาไม่มึงมัดว่า เบาเกินเบาเกิน ให้หมัดลงทีเหลืองหมัดต้องวิ่งไงดีกัน มันขึ้นนั่นที่มึงเห็นวิ่งหมัดเห็นไหม
เรียบร้อยเอกแล้ว
หนึ่งสองสามโอ้ เหลือไหม อ๋อ
ไม่พอถึงเบาๆมันไม่หมุน
อ๋อไปด้านลาว ถึงมือไหม อ๋อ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 นกยูงขับแล้วทุกคนอ๋อเท่นะมา เออเฮ้ยรอยลาว อ๋อปิด อ๋อถือมันต้องหลายรอบสิ ทำไม
บังเอียด บังเอียด วัวมีกี่ตัวเมื่อกี้
กูไง ที่บังเอียดว่าปิดเลยไม่ต้อง หลายรอบรู้ไหมใครครับทุกคน โอเคนะไม่ต้องพูดมากเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็
วัวสองตัวเลยสิ
ฟังหมัดนี่นิดหนึ่ง
อะไรอ่ะ
นี่มันหลุดนี่
เอาไม่เป็นไรเอียด
ไม่เป็นไรทุกคนหมัดว่าเพราะว่ามันดีดนิดเดียว
ไม่เป็นไร
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากถ้าอยากให้มีมากก็เข้าไปดูในช่องหมัดเพราะช่องหมัดนั้นว่าวเครื่องบิน FC อ้าว เพราะว่าบังเอียดนั้นไม่ตายเลยให้ไปในช่องหมัดดูอ้าว เพราะว่าคลิปนี้นกยูงเดี๋ยวคลิปหน้าบอกเลยอารมณ์แรงเราได้รู้กันและก็ติดกล้องด้วยบนนี้มาเนาะ
มันนี่
ฉะนั้นใครชอบกดคอมเมนต์ไว้เลยเดี๋ยวมีจัดให้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ไม่มีขอตัวลาไปก่อนชอบกดไลค์ไม่ใช่กดแชร์ไม่อยากอะไรกด subscribe แล้วพบกันได้ใหม่ใน EP หน้าวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับอ้าว อ้าว อ้าวตาย
Yeah, let's go. I ain't the first.